สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจลาวอีสานล้านช้างสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สิเว้าเรื่องผญา ว่าผญามันมาจากใด มันเกิดจั่งขึ้นจั่งใด หลายทฤษฎีนำกัน หลายความคิดความเว้านำกัน พี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามันบ่มีการบันทึก คนก็เลยเว้ามาหลายแบบหลายอย่าง ผญานี่นะ เขาบอกว่ามาจากคำว่า ปรัชญา แผลงมาเป็นผัชญา เพราะว่าตัว ป ร นะ ควบกล้ำ ร เรือนะ ร เรือ ลาวอีสานบ่ใช้ ใช้แต่ ฮ นกฮูก คันโตควบกล้ำ ป ล นี่ สิแผลงมาเป็น ผ ผึ้ง ปรัชญา ก็เลยมาเป็นผัชญา ก็เลยกลายเป็นผญา แปลว่าความรู้ พี่น้องเอ๋ย เกิดขึ้นแต่สมัยใดล่ะผญานี่ บางคนก็ว่า โอ้ย เกิดขึ้นแต่โดนแล้ว แต่ปูแต่ปู้ คนเฮาเว้าหยังก็เป็นกาบเป็นกลอน สมัยบูฮานว่าจั่งซั้น คันอาจารย์สวิงบุญเจิม นักปราชญ์เมืองอุบลว่า เกิดขึ้นแต่ครั้งอันท้าวปางคำ เป็นนักปราชญ์ชาวเมืองเขมราฐ ถูกเรียกโตเข้าไปอยู่ราชวังหลวงพระบาง ตั้งแต่ พ.ศ. ใดลาวก็บ่กล่าว มีความเก่งด้านกาบด้านกลอน พะนะว่านั่นน่ะ มีลูกศิษย์ผู้หนึ่งชื่อว่าเสียงน้อย เห็นหยังก็เว้าเป็นกาบเป็นกลอนเบิด พะนะว่าน่ะ ชื่อท้าวปางคำนี่ปรากฏอยู่ในหนังสือผูก หนังสือนิทานพื้นบ้านอีสานเรื่องสังสินชัย กวีอีสานยกย่องว่าเป็นบทกลอนที่ไพเราะที่สุด สุดยอดที่สุด เรื่องสังสินชัยแต่งโดยอันอาจารย์ปางคำนี่เด้อ เพิ่นไล่ พ.ศ. ว่าประมาณ พ.ศ. 2193 นี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิดประมาณนี้ครับผม แล้วอาจารย์ด็อกเตอร์ปรีชา พิณทอง นักปราชญ์อุบลก็คือกัน เพิ่นบอกว่าเกิดอยู่ราชวงศ์ ราชวังเวียงจันทน์ พะนะว่าน่ะ มีเสียงเมียง มีเสียงน้อย ผู้เก่งกาจด้านผญานี่ล่ะ เว้าหยังก็เป็นกาบเป็นกลอน อันนี้เพิ่นก็ว่าฟังผู้เฒ่าเว้ามาเด้อ บ่มีบันทึกอะไรทำไมดอก ซั่นว่าน่ะ เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นเว้ากันต่อๆ มาจั่งซี้เนาะ หลายคนหลายความเว้า แต่ในความคิดของผู้ข้าเด้ ความคิดของเซียงอึ่งนี่เด้อ ผญาเนี่ยมันอยู่คู่กับชนชาวไตกระไดมาอย่างช้านาน โดยเฉพาะชาวลาวอีสานล้านช้างนี่เด้อ มันคู่กันกับลำผีฟ้าผีทรง ผีฟ้าผีทรงเขาลำ เขาเว้าลำเป็นกาบเป็นกลอนเด้ บัดยามเว้าก็ต้องเว้าเป็นกาบเป็นกลอนเด้ เว้าอ่อยผี ลำ บัดลำแล้วก็ต้องเว้าอ่อยผีเด้ เชิญเด้อ ผู้ข้าสิเลี้ยงให้เหลือ สิเกลี่ยให้อิ่ม ของบ่กินก็ ของ กินก็สิหาให้มันพอ ของบ่พอก็สิหามาให้ตามใจซุๆ อย่าง เพิ่นสิเว้าเป็นกาบเป็นกลอนเด้ มีทั้งข้าวดำของแพง มีทั้งข้าวแดงของชอบประกอบให้ซุแนว เชิญเด้อ เชิญมาเด้อ เชิญมาแล้ว สิบ่ข่มลงให้เป็นเล็ก สิบ่เต็กลงไปให้เป็นน้อย สิบ่ถอยลงให้เป็นต่ำ ยกขึ้นหอย่อขึ้นฮ้าน โจมประทายขึ้นใส่บ่อน ยกขึ้นเทิงหิ้งไม้ย่อ ย่อเทิงหอไม้แก้ว สาแล้วจั่งสิควร ลำผีฟ้าเพิ่นสิลำไปแล้วก็ว่าเป็นกาบเป็นกลอนเด้ บัดนี้ผีฟ้าผีทรงนี่นะ มันมาแต่สมัยไหน เขาเจ้าไปขุดพบขวานหิน ขวานสำริด ขวานสำริด อาจารย์เนี่ย อาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศ ลาวมานำเสนอขวานสำริดขุดพบที่แถวเวียดนาม ซึ่งมีชุมชนไตอยู่ ขวานนั้นน่ะจะมีรูปคนฟ้อนรำและก็รูปคนเป่าแคน อายุประมาณ 3,000 ปี เพิ่นบอกว่าเป็นการพิธีกรรมสมัยโบราณ มันก็ประมาณว่าลำผีฟ้าผีทรง ฉะนั้นแล้วผีฟ้าผีทรงนี่เด้อ ลำเชิญวิญญาณอะไร ทำไมลำปิ่นลำปัวลำเหย้าก็ตามซ่าง มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ขวานหินนี่มาอายุ 3,000 ปี แสดงว่าการลำผีฟ้าผีทรง การพูดผญาจ่ายผญาเนี่ย มันก็มีมาต้องไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี โดยผีฟ้าผีทรงนี่แหละ ผู้เป็นร่างทรงนี่ละ ผู้เป็นอันตัวแทนในการสื่อสารนี่ละ บัดยามเพิ่นเว้าอ้อยผี เว้าอ้อยเทพเจ้าเนี่ย เพิ่นก็ต้องอ้อยเป็นกาบเป็นกลอนเด้ เว้าธรรมดาเพิ่นบ่มาเด้ เชิญธรรมดาเพิ่นบ่มาเด้ เชิญเพิ่นมาอันพัดบ้านให้มันดี มาวีเมืองให้มันซุ่มตุ้มลูกตุ้มเต้าหลานหล้าให้อยู่เย็น เพิ่นสิลำเป็นกาบเป็นกลอน บัดเว้าก็เว้าให้เป็นกาบเป็นกลอนเด้ คือจั่งซี้ละ ในความคิดผู้ข้าเด้อ ว่าผญานี่เกิดมาขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี จากการพบขวานสำริดที่มีรูปคนเป่าแคนและคนฟ้อน ซึ่งเพิ่นบอกว่าเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งเนี่ย คือสิเป็นพิธีกรรมของผีฟ้าผีทรงนี่ละ ประมาณไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี ผญาก็เกิดตั้งแต่สมัยนั้นล่ะ พี่น้องเอ๋ย อันนี้คือความคิดผู้ข้าเด้อ ความคิดผู้อื่นสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้ <laughs> เอาตามนี้ครับ ครับ คลิปเนี่ย ผญาเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะอะไรเป็นดังนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ